สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ออกมาบ่มีจักเทีย
พบกับเจ๊แดงอยู่วัดปู่สี่ศูนย์นะคะนะวัดปู่สี่ศูนย์มาพอพ่อสัก
ล่างสองตัวก็บ่มี มึงน่ะไทยอันนั้นไว้จักเทียบ่อ้วนมึง
อ้าวนักคำนวณเลข
โทรศัพท์ไทยไว้จักเทียบ่
คำนวณหวย
เลขทุกมึงมาขาย ไทยตัวเนาะ คือบ่มีจักเทียบาดนี้สองตัวก็เลย
เด็ดเด็ดให้แน่งวดก้อนถูกวะงวดก้อนถูกวะ
บ่บ่ บ่
อ่ะงวดก้อนตัวใดเฮ้อไห้เฮ้อ
อันสี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
ไปได้อัน
แม่นแม่น
สี่หนึ่งงวดก้อนก้อน
อืม
งวดวังหันมันมาออกล่างโอออกบน
อืมพ่อพ่อสักเนาะ
เลขเขาโยจะมาออกบนอ้าว
งวดนี้ได้ตัวใด <laughs> มามา
เพิ่นจะว่ามาวิเคราะห์
ขอโชคขอลาบน้ำนุ่มมื้อนี้
นั่งลงดีๆนั่งลงดี
นั่งมานั่งข้างล่างพี่น้ำกัน
ไม่
อืม
งวดอันงวดเพิ่นนั่นจับให้ก็สี่หนึ่งแล้วเพิ่นเพิ่นมันก็
เออ
อืม
ก็เข้าคัก
เตะเลยเนาะ
เลข เออเลขพ่อซักเพิ่นจับให้นะ
โคตรเลื่อนๆนี่โอ้ยคันมันเสียพ่วมผัวก็สิได้แสนอยู่
ขนมเฮาบ่มาถวายปู่
บ่ได้บ่บ่มันสิเป็น
เออฮอดเดียวเออถวายเพิ่น
มันมาจังสั่นเนาะอันเลขงวด
ผ่านโล่งขนมพอดีซื้อขนมมาถวายปู่ละวัด
เลขงวดก้อนวิ่งหาตัวเดียว
วัดละอัน
อืม
วัดก่อนวิ่งหาตัวเดียว
งวดก่อน
บาดนี้คางหนึ่งสอง
อืม
บาดนี้ไปวิ่งมาอีกเกียรนะให้ว่าสองห้าเกียรเลขวิ่งว่างั้นงวดก่อนน่ะ
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
ออก
อ๋อ
แต่สันติกล้าซื้อหา
ออกเจ็ดสอง งวดนี้วิ่งตัวใดเหมือน
งวดนี้วิ่งสามโตโตแท่นสองมันวิ่งสาม
จ้ะ
วิ่งสาม
โตแท่นหานก็วิ่งหาอีก
อ่า
บาดนี้ไปได้หกกับเจ็ดอีก
หกกับเจ็ดอีก
ตุ้มหนึ่ง
ๆเพิ่นได้คู่งวดแล้วบ่ได้แต่งวดใดนั่นล่ะแต่ว่าลูกชายได้
โอ้ย โอ้เอาเขียนมาเขียนมาเขียนมาเป็นตัวโลด
สามนั่น
ของปู่เลขกันอันนั้นมาไปค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดปีอะไรบ่แรงบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
บ่ทันมาบ่มือมือออกนี่
สิบงวดยี่สิบงวดว่าในพลาดจะเทือเลขวิ่งตัวเดียวพลาดเทือหนึ่งพลาดเก้า
เอาตัวใดงวดนี้
สามหมด
สามล่าง
ก็สิเป็นล่างเป็นบนว่าหันสองมันขึ้นบนบาด
นี่โอ้
คันมันสามมามันก็เป็นสามหนึ่งหมด
บอกบ่ได้อีกละ
สองหลักหน่วยเนาะตัวเดียวเนาะมันขึ้นบนเนาะ
สามก็สิใส่สามเจ็ดสามเก้า
สอง สองหลักหน่วยพร้อมนี่ว่าหัน
สามหกสามเก้านั่นล่ะ
สองก็เป็นหน่วยพร้อมสามหกขั้นซื้อมันก็ซื้อบนแล้วสามหกสามเก้าเพราะว่าล่างว่ามี
ล่างบ่มีมันบ่
นี่มีแต่หนึ่งกับเจ็ดบาทนี่ไปใส่สามกับพอได้กับเจ็ดมีสามหนึ่งตัวเดียว
อืม สามเจ็ด ได้ได้มันตรงได้ การเรียกน้ำปูนี่เนาะค่ะเนาะ
วิ่งสองกับสองหน่วยพร้อมมาหันโอ
บ่เข้ากัน้บ่กับปู
ย มักตัวเดียวกันอยู่
เขาแต่ว่าเพิ่นนั่นเน้นบ่คือกัน
ทางเน้นบ่คือกัน
อืม
จึงว่าไล่สถิติเป็น ยี่สิบเจ็ดงวดจนว่า
อืม
มันมันบ่มางวดเดียวดีบ่ฉันดอกเลยวาจั่งซี้นะ
เออ
แต่ว่าก็ถือที่เก่ามันออก
คันสิซื้อยี่สิบเจ็ด
สินะ
อยู่บ่อยู่บ่
อันโตนี่ คือคู่งวดคันสิซื้อยี่สิบเจ็ดโตนี่ ล่างอย่างเดียวคือคู่งวดคือมานี่ยี่
เอาปากกาแดงตัวนั้นมานะ
ยี่สิบหกงวดยี่สิบเจ็ดงวด
มัน มันบ่ชัด
งวดก่อนเข้าบ่
มาสุดตัวนี้มันเข้าของงวดเอง
ซุปนี่เขาสูงงวดนี่
อันนั้นเจ็ดกับสองมันขึ้นบนนี่คือ
ทุนเข้าคุงวด อืม
ถือว่าผิดมันบอกลางเนาะมันมาลาง
แต่ว่าเลข
อ๋อ
เลขวิ่งน่ะมันบ่ผิด
เจ็ดสองอยู่แต่ว่า
เลข เลขกันตัวมาประกบกันเจ็ดกับสองหนึ่งกับห้า เจ็ดกับสองนี่สินะ
อืม
วันนี้เจ็ดกับสองพันไปขึ้นบนนี่สินะ
โอ้
ก็ถือว่าผิด
ถือว่าผิดแต่ว่าเลขวิ่งบ่ผิดดิ
ก็สั่นก็ยอมก็ได้เงินนั่นน่ะ
เลขวิ่งบ่ผิดที่เลขอาจารย์มีหนึ่งกับห้าบางหัน
ซื้อบนซื้อล่างเลย
มัน
วันนี้บ่ครับปูซื้อตารางอย่างเดียวบ่ บนมาตัวใด
บนบ่
คิดว่า
บนบ่เฮ็ด
บนบ่รุ่น
บ่ลุ่นนะลุ่นล่างอย่างเดียว
รุ่นล่างอย่างเดียว
โอ้ย
แต่ว่ารุ่นตัวกลับมันหอมเด้แต่ว่ารุ่นตัวกลับมันหอมเด้
สั่งว่าแท้ปูก็ได้ ล่างอย่างเดียว เจ็ดสี่เนี่ยบ่ค่ะปู
แม่น
สี่หนึ่งเน้นหกหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่ง โอ
ประหัด้เราประหัดเรามักก็คือเรามักหกหนึ่ง
ย ก็มาหกหนึ่ง โอ้ยเจ๊แดงว่ามีตัวมากจักตัวแน่นี่
เราเลข เราเราเลขปูน
เอ้ย
อืม
มักอยู่แล้วหกหนึ่ง
เอียงกับปูสามแปดทั้งใจนั่นเรามักตัวนั้น
ถ้าสีมามา ทำสีมากมากตัวเดียวคือเจ็ดสี่
บ่บ่
ฮะ
มันสิข้ามฟากเลขเจ็ดสี่ไล่แล้วข้ามฟากเลยเลย
บ่แม่นบ่ อืม
มันสิมีตัวหนึ่งอยู่ขันอยู่กลางนี่ บ่ออกจักเทีย
บ่ออกจากเทีย
บ่มันกันไว้อยู่ดอก
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนี่ได้
โอ้ยเจ็ดหนึ่งเด้
สถิติต่อเนื่อง
เจ็ดหนึ่งได้
มัน
ค่ะ
การการเฮาซื้อจังซี่นะบ่บ่ตัดบ่หยังมันนะ
ค่ะ
มัน
ท่านบ่ตัดนี่
มันสิเป็นสิบแปดงวดซ้อน
งวดนี้
งวดที่สิบเก้า
ถ้าออก กลับตัวน้ำบ่ค่ะนี่
กับตัวน้ำนี่นี่
กลับตัวน้ำ
ครับ
ห้าห้าคู่
หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสามหาหนึ่งถ้ากลับตัวเนาะ
กับตัว ล่างอย่างเดียวด้วยนี่
ล่างอย่างเดียว
ไม่ต้องบน
ล่างอย่างเดียวคุณผู้ชมหาหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่ง
นั่นละตัวสามหนึ่ง
โอ้ยคือสิบ่ได้เงินดอกงวดนี้ฮะ
แม่นั่นน่ะ
อะ
ล่างอย่างเดียว
ตรงไหนคืออยู่ว่าบ่ได้
บ่มักจักโต
แต่ว่าเขาดีอีหลี
เขา
ถ้าเลขมื้อนั้นเงินออกเนาะปู
เขา เขาเป็นเขาเลย
โอ้ยนั่นไหม
เด็ก
วันที่สิบหก
ถ้าถ้าถ้าเบิ่งเลขกัน ในเข้ามากัน
วันที่เท่าใดคะโอ้ย
เอาปู
วันที่สิบหก
จักโมงค่ะ จักโมง
บ่เกินสี่โมง
เลขลับวงในบ่
สี่โมงสี่โมงห้าโมงจังมา
เขาให้มาเทละตัว
เลขลับวงใน
เจ้แดงตามพ่อมันหนึ่งลงไทยดิ
บ่
หนึ่งหน่วย
โอ้หนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่งคนละ
หนึ่ง หนึ่งหลักหน่วยติ
แม่น
หนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งไปสั่นละ
มันเปลี่ยนมาสู่งวดที่งวดนี่จะสิเป็นยังไง
อ่ะเป็นฟ้ารวย
เอาเลขตัวอันเลขตัวนี้จะเริ่มเด้อ
อ่ะ ตัวใด
จีนเอารถถังมาส่งแล้วเด้อ
ใส่ตัวใด
อ่า อ่า
วี เอ็น สิบหกเด้อ
บ่
บ่มีพลาด
สิบหก
โอ้
สิบหก จีนเอารถถังมาส่งนี่อย่าลืมนี่
ออกมาโลสิบหกก็ได้
โอ
ก็วิ่ง้
แต่มันหก
ย
วิ่งวิ่งวิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
หนึ่ง วิ่งเกียรกับหนึ่งกัน
วิ่งเจ็ดกับ
วิ่ง
เหล็ก
หนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่งงวดที่ยี่สิบเจ็ด
งวดที่ยี่สิบเจ็ด
สองตัวนี่มันบ่บาดจะเกียร์ดิ
แมน
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
แมน
ก็ใส่เจ็ดหนึ่ง
บ่บ่บ่ใคร
บ่เข้า
บ่ได้
หลุดเนี่ยวิ่ง
บ่เข้ากันบ่
วิ่งมันสถิติ
มันอยู่
เอ้า
วิ่งมันพุ่นน่ะ
น้ำกันก็ถือว่าว่าหันเกียรกับสอง
เศร้าเศร้าเจ็ด
ลอตเตอรี่จิไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ที่ว่าจิไปไปนอนเว้น
มักอ้วนมันบ่หนีคันมันบ่ได้หลับ
นี่ตัววิ่งมัน
จิไปนอนเว้น
ก็คัดออกจากนี้ให้เราอ่ะน่ะมันมันบ่มีหมองเขียนแล้ว
สถิติวิ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ใส่ละ
วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง
ก็ได้
ใส่ละอยู่ใส่ละ
เพราะว่าขางนี้มันก็มีหนึ่ง
ทั้งน้ำนี่เลยเห็นไหม
นี่บ่ นี่บ่
วิ่งเจ็ดกับหนึ่งอันนั้นสูตรเต็มมันไม่หัน ยังไม่เคยพลาดเลย้เศร้าก็เอาซุ่มเศร้าเจ็ดงวดนี่ละมา
เอ ยเบิ่งบ่ออกดอก นี่สี่อันนี้วิ่งเพิ่นวิ่งหา
มามายิ่งใส่
เก้าศูนย์
ซุ่มสิบหกตัว
นั่นละ
สี่โอ้เบิ่งบ่ออกดอก
หนึ่งกับเจ็ดไปใส่เก้าศูนย์หนึ่งสอง
เจ็ด
สี่
อ๋อ
นะครับท่านผู้ชม
เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่
ตัวทั้งหนามันเนี่ยงวด
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่สำแล้ว
เลขปูสี่ศูนย์นะครับเนาะ ล่างอย่างเดียวปูว่า
บอมันส้นกันหนึ่งคือวิ่งหนึ่งเลยเด็ก
เจ็ดสี่สี่หนึ่ง
อืม
หนึ่งห้า
บอลเหล็กติดมัน
หกหนึ่ง
หนึ่งมาแห้ง
ทางนั้นก็มีหนึ่งทางนี้ก็มีหนึ่งเลยวิ่งหนึ่ง
สามหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
โตดซุ่มนั่นล่องดอกซุ่มเกียดบาด
บ่โอ้บ่ได้กินเท่านั้นละสัน
แคปหน้าจอนะครับเนาะล่างอย่างเดียว
ซื้อเลขแต่ติดเจ็ด
ไม่ได้กินหรอกมัน
เออคิดเบิ่งหนึ่งกับเจ็ด
คนมามัก
บ่มัก
โลดไป มักบอหนึ่ง
ตัวเด่น
นี่
กับเจ็ด
ตัวเด่นปู
หนึ่ง
สูตร
ที่หกหนึ่งนะครับ
ก็เจ้าว่ามันดับ
นี่สูตรสูตรที่ไปเทียบใส่มันมันจึงได้
เนาะท่านผู้ชม
โอ้ยอยู่นี่แห่งเก่งดับเลข
หน่อย มัน
เป็นแนวทางนะครับ
เข้าแล้วเดียวนี่ เข้าดับเลขแล้ว
วันที่สิบหก
อันนี้ว่ามันเขาดี
เดือนหกพศหกสี่แล้ว
นี่
หนึ่ง
ครับ
มันจะเป็น
บ่มีผู้มาแหม
มันจะเป็นแปดคู่ มันจะเป็นแปดคู่นี่ตัว
มันดอน
ตัวตัวนี้เราเอาไปยิ่งใส่ล็อกตัวนั้น นั่นนั่นนั่น
ตัวใดค่ะปู
เจ็ดสามสามเจ็ดเห็นไหมนั่นนั่นนั่นซุ่มจับคู่นะ
อยู่นี่เลขแห่งเก่ง
นั่นน่ะ
ใช่ละ
ขั้นบ่คือเลขดับ
ซุ่มสิบหกตัวนะเห็นไหม
แต่ว่าเศร้าแล้วเศร้า
นี่บ่
แมน
เหรียญเลขดับแล้ว
นี่บ่ขาออกเบิดบ่นี่
เห็นไหมเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสามสี่ห้าหกนะมันไปจับกับตัวนั้น
เจ็ดนี่ขาออกเบิดบ่
สถิติสิบ
เศร้าเลยอันแรกดับเศร้าว่าเหรอเตี้ย
เจ็ดสามสามเจ็ด
เลขดับบ่ว่าเตี้ยเนาะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
บ่บ่ บ่ได้เงินหอยเลขดับมันเป็นเลขเด่น
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่ออกมาได้
เลขเด่นเป็นเลขดับนี่
เจ็ดหกหกเจ็ดออกบ่ได้
เลขเด่นเป็นเลขดับเลยเป็นเลขถูกตัดเลย
อื
คนยังถาม
ม
ล่างออกไม่ได้ออกได้แต่บนอย่างเดียว
เลขดับดับตัวใด
ทั้งถามแต่ตัวดับดิ
งวดงวดปีนั้นแม่อัน
อืม สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ดับแต่ว่าเฮ็ดได้สี่หก
เออ
หก
เลขดับนี่ออกสี่หกแม่
กลับโตเนาะค่ะเนาะ
แม่นตัวนี้ให้เรา
เออ ออกเลขดับ
ตัว
ออก
เสย
นี้ให้เรา
เลขดับ
สถิติสิบแปดงวด
เฮ็ดให้ คนใกล้เฮียนเล่นได้ไล่จอดแล้วไป
สิบแปดงวดรวดงวดที่ยี่
ซื้อใบลอตเตอรี่มาให้กูงวดกูงวด
งวดที่สิบเก้านี่ตัวนี้ล่ะนี่คัด
งวดที่สิบ
เอาเฮ็ดว่าซั่น
ออกมาได้
เก้าคัดออกมาแล้ว
ยิ่งยิ่งส้นกับกับกับล็อกตัวนั้นล่ะ
เฮ็ดแล้วมันดับกันสี่หกแต่ว่า
คัดออกมาแล้ว
มันจะได้
ได้สี่หกตัวเดียว
ได้ตัวนี้
ออกสี่หกได้แต่
แมน
เออ
เล่า
โอ้ยผู้ขาคือสิบ่ได้กินดอกว่ะ
เออ
เนาะ
แต่ว่าเคยตัดเลขมานี่เลขเจ็ดสิบกว่าโตไปตัดให้
เลขดังเขาเอาไปตัด
เอาท่านผู้ชมเจ็ดสี่สี่หนึ่งหกหนึ่งสาม
ลูกสองโตนี่เหลือโตเดียวเนี่ย
อืม
บ่ซื้อ
หนึ่ง ห้าหนึ่งค่ะ
แมน
ออกมามึงได้หลาย
ตัวเดียวกัน
นะคะเนาะตัวเดียวกัน
คนเดียวโอ้ยข่อยก็บ่ได้แต่จะ
นั่นเอามาเทียบ
ตัด
สองสองล็อกมันจะ
โอ้ย
ตัดได้อยู่
ได้ซ้ำนี่
เจ๊แดงสิว่าได้กินดอก
เลขแต่ว่าบ่ได้เด้อว่าซั่นดอก
เลขเงินนะ
ออกโตเดียวคู่เดียวเลย
กัดติดหนึ่งเอาท่านผู้ชม เห็นอยู่กับบ่มักเห็นอยู่กับว่าว่าแม่นจังสิละเนาะ
คือ คืองวดเจ็ดสองมาได้หั่น แต่ว่าก็ว่าล่างออกก็ได้เนาะ ไม่ได้ออกมาก็ได้ว่าออกได้แต
เออ
อืมอืม
บนออกบนอีหลี
ตัดแล้วล่าง
อืมอืม
อันงวดเจ็ดงวด
ก็ถูกอยู่เจ็ดสองมาหันแสนหนึ่งเจ็ดสอง
มันนี้ปล่อย
สี่ห้าก็ถูกสามหมื่น
ก็ก็จะได้ล้านกว่าคน
ค่ะ
ได้คนละล้านกว่าไป พวกก็จะมาจากไหนได้นำมานี่ก็เจ้ากระโทษมาอย่างเย็นพระอาจารย์เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ได้จักบาทบ่ล่ะว่าซั่นโอ้ยเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่เข้ากันเลยเพิ่นว่าซั่น
งวดนี้ก็บ่มักคือกันเจ๊แดงบ่มักหนึ่งมักสามเลยเหรอ
ก็เจ้าว่า เจ็ดสองมันออกแล้วเพิ่นว่าให้มันออกโลดซั่นดอกว่าเพิ่นว่าก็เจ้าว่า
กันสิเป็นหนึ่งเนี่ยก็เจ็ดหนึ่งเท่านั้นแหละเนาะ
คันออกก็ออกได้แต่บนแต่ว่าล่างออกบ่ได้งวดจังใดก็
อืม เลขติดศูนย์บ่ค่ะปูงวดนี้
บอกว่า งวดนี้บ่แน่
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้า จังว่าพระท่านได้โทษกวนเขาเจ้า
เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ
ก็ให้เขาเจ้าโทษมา
เลขเพิ่นกันมีทางให้เห็นนั่นล่ะเจ็ดสี่สี่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเนาะโอ้ย
หาครูแต่ว่ามันเข้ามาสิบแปดงวดก็สูตรเป็นสูตรมันนี่สถิติมัน
บ่ได้ เข้ามาสิบแปดงวดแล้ว
แมน
บ่ได้กินเท่านั้นล่ะเจ๊แดง
ล่างอย่างเดียวได้ว่ามันบนเด้
โอ้ยล่างนั่นล่ะเจ๊แดงว่าเจ็ดเดือนนี้เจ็ดแน่นอน
เจ็ดก็สิเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดไปนี่แหล้ว
เออ เจ๊แดงจับเจ็ด เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ